เรื่องของการเตรียมตัวเลือกตั้งกันบ้างคุณผู้ชม ซึ่งทางคณะกรรมการเลือกตั้ง เปิดลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเลือกตั้ง นอกเขตเลือกตั้ง นอกราชอาณาจักร ทั้งแบบออนไลน์ ยื่นด้วยตนเองและผ่านไปรษณีย์ระหว่างวันนี้ค่ะ ไปจนถึงวันที่ 5 มกราคม 2569 ค่ะ คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ค่ะได้เปิดลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า ทั้งในเขตเลือกตั้ง นอกเขตเลือกตั้ง และนอกราชอาณาจักรสำหรับคนพิการ ทุพพลภาพ ผู้สูงอายุ และผู้ที่สนใจใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า ตั้งแต่วันนี้ค่ะ ไปจนถึงวันที่ 5 มกราคม 2569 โดยเปิดให้ลงทะเบียนยื่นคำขอใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้ง ยื่นด้วยตนเองต่อนายทะเบียนอำเภอ นายทะเบียนท้องถิ่น หรือยื่นต่อเอกอัครราชทูต หรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย ยื่นทางไปรษณีย์ค่ะได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 5 มกราคม 2569 ถือวันประทับตาไปรษณีย์เป็นสำคัญ และยื่นผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ระบบจะปิดอัตโนมัติค่ะในวันที่ 5 มกราคม 2569 ตั้งแต่เวลาตอนเวลา 24 นาฬิกาค่ะ
สำหรับการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเลือกตั้งไม่สามารถดำเนินการผ่านช่องทางออนไลน์ได้ ส่วนการทำประชามติในวันเลือกตั้งกกต.จะประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมในภายหลัง และเปิดให้ลงทะเบียนอีกครั้ง ซึ่งการเลือกตั้งล่วงหน้าที่จะมีขึ้นในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ สถานที่ที่มีการกำหนดไว้